สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวธรรมะกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสีลวีมังสชาดกค่ะ เป็นเรื่องจากอรรถกถาชาดกเลย
ครับผม เรื่องนี้ว่าด้วยการแสวงหาความสุขที่แท้จริง ว่าเอ๊ะ ตกลงอะไรกันแน่ที่ทำให้เรามีความสุขจริง
ค่ะ มาจากมุมมองของนิทานธรรมะสมัยก่อนเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ เราจะมาลองดูกันว่า แก่นคิดสำคัญจากเรื่องเล่าของพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติเป็นยังไง ท่านไปเจออะไรมาบ้าง
ค่ะ ซึ่งท่านก็เหมือนออกเดินทางแสวงหาคำตอบผ่านการสังเกตการณ์ต่างๆ เนาะ
ครับผมเริ่มต้นได้ น่าสนใจมากด้วย
เปิดเรื่องมานี่เหมือนจะแรงนิดๆนะคะ ที่ว่าท่านเป็นปุโรหิตเป็นที่ปรึกษาใหญ่ในวัง แล้วก็ เกิดอยากทดสอบศีลของตัวเองขึ้นมา
ใช่ครับ อยากรู้ว่าศีลที่ตัวเองรักษามันมีคุณค่าจริงไหม เลยแกล้งทำเป็นขโมยเงินเหรียญกหาปณะนะครับ จากที่นับเงินของหลวง
ขโมยซ้ำๆด้วยนะคะ
ครับทำอยู่ 3 วันจนโดนจับได้เลยทีเดียว
โห แล้วพอถูกจับได้นี่ทำยังไงต่อคะ
อ๋อ ประกาศตอนนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ กล่าวเป็นคาถาเลยว่า เนี่ยศีลเป็นความงาม ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ขนาดงูพิษเนี่ยพอรู้สึกว่าตัวเองมีศีลก็ยังไม่เบียดเบียนใครเลย
อือหือคือใช้สถานการณ์ตรงนั้นเพื่อยืนยันหลักการสำคัญเลยนะครับว่าศีลเนี่ยมันสำคัญจริงๆ ไม่ใช่แค่กฎเฉย
ถูกต้องครับ เป็นพลังจากข้างใน เป็นพื้นฐานเลยก่อนที่จะไปเรียนรู้อย่างอื่นต่อ ซึ่งหลังจากเรื่องนี้ท่านก็ขอพระราชาออกบวชนะครับ
ๆค่ะ เพื่อไปหาคำตอบเรื่องความสุขความทุกข์ต่อ แล้วก็ได้เจอเหตุการณ์อื่นอีกใช่ไหมคะ ที่เป็นบทเรียนอย่างเรื่องเหยี่ยวแย่งเนื้อ
ใช่ครับ พอท่านออกบวชแล้วเข้าไปในป่า ก็เห็นเหตุการณ์นี้เลย คือเหยี่ยวตัวหนึ่งเนี่ยไปโฉบเอาชิ้นเนื้อมาได้
ค่ะ แล้วก็คงมีตัวอื่นมาแย่ง
แม่นแล้วค่ะ <laughs> โดนนกอื่นๆ รุมจิกตีแย่งชิ้นเนื้อกันใหญ่เลย เหยี่ยวตัวนั้นก็ทนไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องทิ้งชิ้นเนื้อไป
พอทิ้งแล้วเป็นไงคะ พอทิ้งปุ๊บ ตัวเองก็รอดปลอดภัยบินหนีไปอย่างสงบ ส่วนนกตัวอื่นที่ได้เนื้อไปแทน ก็โดนรุมต่อเป็นทอดๆไป
โห เห็นภาพชัดเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าไอ้กามคุณหรือความอยากได้สิ่งต่างๆ เนี่ย มันก็เหมือนชิ้นเนื้อเลยนะคะ
ใช่เลยครับ การยึดไว้เนี่ยมันนำมาแต่เรื่องวุ่นวาย การแย่งชิง ความทุกข์ แต่พอแบบว่าสละมันออกไปได้ กลับเจอความสงบ
การปล่อยวางได้นี่เองที่เป็นสุข
ถูกต้องครับ ชาดกชี้ตรงนี้เลยว่า การยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย มันไม่ได้ให้แค่ความสุขแป๊บๆนะ แต่มันเหมือนมาโจมตีเราทำให้เราวุ่นวาย การสละออกไปต่างหากคือการป้องกันตัวจากทุกข์
บทเรียนนี้คมคายมากค่ะ แล้วจากเรื่องวัตถุภายนอกอย่างชิ้นเนื้อแล้ว เห็นว่ามีบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องจิตใจด้วย เรื่องนางปิงคลา
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์ที่ท่านสังเกตเห็น คืนหนึ่งท่านไปพักที่ศาลาแห่งหนึ่ง แล้วก็เห็นนางทาสสีคนหนึ่งชื่อนางปิงคลา
ค่ะ เธอทำอะไรอยู่คะ
เธอนั่งรอผู้ชายที่นัดกันไว้นะครับ รอตั้งแต่หัวค่ำเลยนะ รอไปเรื่อยๆ จนดึกดื่น ชายคนนั้นก็ไม่มาสักที
รอเก้อเลยสิคะ
ใช่ครับ รอจนแบบสิ้นหวังแล้วจริง ๆ คือตัดใจได้แล้วว่า เขามุงไม่มาแน่ ๆ แล้วล่ะ
แล้วพอตัดใจได้เกิดอะไรขึ้นคะ
พอความหวังที่มันผูกกับความอยากในใจหรือกิเลสนะครับ พอมันดับลงเท่านั้นแหละ เธอก็นอนหลับไปเลย หลับแบบเป็นสุข สบายใจ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือตอนแรกที่ทุกข์เพราะยังคาดหวังอยู่ พอเลิกหวังในเรื่องนั้น ใจก็สงบเอง
ครับ พระโพธิสัตว์เห็นอย่างนั้นก็อ๋อเลย ไอ้ความหวังลมๆแล้งๆที่อิงกับกิเลสนี่แหละ ตัวทุกข์เลย การปล่อยวางความคาดหวังแบบนี้ได้ต่างหาก คือทางสู่ความสงบ
ไม่ใช่ว่าห้ามมีความหวังเลย แต่เป็นการเท่าทันความหวังที่มันมาจากกิเลสเนาะคะ
ใช่ครับ มองให้ลึกลงไปในใจเราเอง หลังจากเข้าใจเรื่องวัตถุภายนอก กาม แล้วก็มาเข้าใจเรื่องความยึดมั่นภายใน ความหวังในกิเลส ทีนี้ก็มาถึงบทเรียนสุดท้ายครับ ที่ให้คำตอบชัดที่สุด
ตอนที่ท่านเห็นดาบสนนั่งสมาธินั่นเอง
ถูกต้องครับ ท่านเห็นดาบสนนั่งนิ่งเลย เข้าฌานอยู่ในป่าสงบมาก วินาทีนั้นแหละครับ ท่านก็บรรลุความเข้าใจเลยว่า เฮ้ย ไม่มีสุขไหนจะเหนือกว่าสุขจากสมาธิแล้วล่ะ
ความสุขที่เกิดจากใจที่สงบนิ่งจริง ๆ
ใช่ครับ เป็นสุขที่ไม่ต้องไปแย่งใคร ไม่เบียดเบียนใคร เป็นสุขที่สมบูรณ์ในตัวเองจริง ๆ ทั้งในโลกนี้โลกหน้าเลย
สรุปแล้วเส้นทางของพระโพธิสัตว์ในเรื่องนี้ก็คือ เริ่มจากพื้นฐานคือการมีศีล แล้วก็ไปเห็นโทษของการยึดติดในกาม การปล่อยวางความคาดหวังที่มาจากกิเลส จนมาเจอสุดยอดของความสุขคือสมาธิ
ถูกต้องครับผม ประสบการณ์ทั้งหมดนี้แหละ ก็เลยทำให้ท่านตัดสินใจแน่วแน่ออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญเพียรทางจิต จนได้ฌานได้อภิญญาไปในที่สุด ชาดกเรื่องนี้เลยเหมือนชี้ลำดับขั้นให้เห็นเลยครับ
เป็นการเดินทางที่ให้แง่คิดมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้คำถามที่เราอาจจะลองเก็บไปคิดกันต่อก็น่าสนใจนะคะว่าแนวคิดจากเรื่องเก่าแก่นี้ที่บอกว่าการปล่อยวางความสงบจากข้างในเนี่ยคือหัวใจของความสุขแท้ๆเนี่ย
ครับ
มันทำให้เรามองการหาความสุขในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้เปลี่ยนไปบ้างไหมหรือว่ามันท้าทายความคิดเรายังไงบ้าง ก็น่าลองไปพิจารณากันดูนะคะ